เราได้ยอดมะพร้าวอ่อนมางามขนาดเลยเห็ดถอบจากป่าไปหากับแม่มาเจ้าเขาปรับปนไซเตเนอร์เพิ่มความเข้มข้นเราจะเคี่ยวพริกแกงกับหัวกะทิใส่ไก่เจ้าไก่เมืองเดี๋ยวรอสุกสักก้าม
โอ้บรรยากาศฝนตกนะครับ มืดฟ้าเหลือเกินอ่ะก็มารังสรรค์เมนูกันนะครับ กินกันยามเย็นเนาะ
เจ้าสวัสดีเจ้ายามเย็นเจ้าวันนี้เรามีวัตถุดิบพิเศษไปที่เราได้ยอดมะพร้าวอ่อนมาเจ้านี่แกงคั่ว
เจ้า ครับ ครับ
แกงคั่วยอดมะพร้าวอ่อนใส่เห็ดถอบเจ้าใส่ไก่เจ้า
เห็ดถอบไก่เมืองนะครับ นะ
แล้วก็มีเลือดไก่เจ้าเราจะตำพริกแกงคั่วเองเนอะวันนี้นะ นี่อุปสรรคของเราก็คือแมลงวัน
ครับ ฝูงบินต่ำเยอะมากวันนี้อ่ะมาจากไหนไม่รู้
เจ้า
อ่ะ
พริกแกงเราจะทำเองเจ้าพี่เบียร์นี่จะมีพริกที่เราโขลกที่เราป่นไว้เรียบร้อยแล้ว ป่าป่นเจ้าพริกไทยขาวเจ้า มีกะปิเจ้าแล้วก็เกลือเกลือรสดีนุ่นที่สำคัญที่ต้องโขลกข่าตะไคร้ ผิวมะกรูดหอมแดงหอมขาวเนอะโขลกรวมกันทุกอย่างเลยเจ้าแล้วก็โรยหน้าด้วยพริกชี้ฟ้า แดงกับ โหระพาเจ้าจบเราจะมาเตรียมเครื่องกันก่อนเจ้าพี่เบียร์
ครับ ครับ
นี่ฝูงบินตามก็มากับฝนเลยเจ้า
โอ้โหอ่ะ
เรียกว่า
สู้รบปรบมือกันก่อน
โอ้ ลม
อ่ะ
ห้องครัวก็ยังแบบเต้เจ้า
ครับ
ตอนนี้มาตากฝนให้กินกันก่อน
ครับจัดไป
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเตรียมไอ้ ของข้าวก่อน
คลุกพริกแกง
ตำพริกไทยเจ้าเอาแข็งๆก่อน วันนี้ทำพริกแกงเองเลยเจ้าสูตรพริกแกงคั่วเนาะ เราก็จะต้องลองอาหารพื้นบ้านที่อื่นพ่องพี่เบียร์
ครับ
ทำเมืองเหนือมาเบื่อละอยากกินอาหารภาคกลางห้องเนาะ
หอมแข็งก่อนพริกไทย
เจ้าแม่นตำพริกไทยนิดหน่อยไม่ต้องใส่นักเจ้าหมอกยุบหยิบมือ พายุก็มาพอดี ช่วงนี้ก็ทำครัวนอกบ้านยากหน่อย
ครับ
ฝนฟ้าเนาะพี่เบียร์เนาะไปกลางตุ่งกลางนาเกาะฝน
เดี๋ยวเราอัปเดตห้องครัวด้วยเนาะ
ห้องครัวยังมาถึงไหนเลยเจ้าพอดีช่างเป็นติดภารกิจ
ยังไม่เสร็จ ครับ
อันนี้ตำพริกไทยขาวให้ละเอียดก่อน
ใส่เครื่องเข้าไป
โขลกรวมกันเจ้า เอาปรับปนใส่ตัวเนอร์เพิ่มความเข้มข้น เราจะทำเมนู แกงคั่วยอดมะพร้าวไก่เมืองเห็ดถอบปะทุ จื่อยาวไปหน่อยเจ้าวันนี้ ต้อนรับพายุ ตากตำให้ละเอียดเลย ต้อนรับพายุฝน นี่พริกแกงโขลกเองเจ้า หอมขนาดเลยเราอาจจะเพิ่มสีสันใส่พริกแกงเผ็ดใส่ไปหน่อยเพราะว่าพริกแกงเผ็ดเราทำสำเร็จไว้หั่นสีจะงามเจ้า แกงคั่ว คล้ายๆแกงเผ็ดเจ้า นี่เพิ่มสีสันใส่พริกแกงเผ็ดเข้าไปเจ้าสีจะงามมาหน่อย แต่เราตำเองมันจะหอมเจ้า สมุนไพรเราสดๆเลยไง นี่เพิ่มสีสันเจ้านิดเดียวพอ นี่ค่ะคลิปที่แล้วเราไปเดินกาดพื้นบ้านมาเจ้า เราได้ยอดมะพร้าวอ่อนมางามขนาดเลยถ้างามๆอีกก็จะขายราคาแพงนิดนึงนะคะแปดสิบบาทหมดนี่ แต่แกงได้เป็นหม้อเลยนะเจ้านี่เราจะหั่นพอพอดีคำ ว้าวหนุ่มกินโซดได้นะเจ้านี่กินโซดโชว์ เอาไปตำส้มก็ได้เจ้าหยอดมะพร้าวอ่อนของดีเจอที่กาดต้องซื้อ เหมือนเจ้าเป้าเลย เนื้อมะพร้าว อร่อยมากเนี่ยอืม อืม หนุ่มของแท้ กินเต็มที่เขาจะใส่เห็ดถอบยังไงไปทีบนี่เห็ดถอบจากป่าไปหากับแม่มาเจ้า สดล้านเปอร์เซ็นต์ หั่นเกิ่งเจ้าเอาไป คั่ว แกงคั่วกัน
อ่ะอันนี้เหลืออยู่นะให้คนเฒ่าไปแกง
แม่มันเยอะไป
แบบคนเมืองครับ
แกงพื้นบ้านเราก็ได้เคยสาธิตไปแล้วเนาะ
ต่อไปเป็นของภาคกลางบ้าง
ภาคกลางแกงคั่วยอดมะพร้าวอ่อนเห็ดถอบไก่เมืองดู เห็ดถอบยักษ์เจ้าผักว้าว อู้อันนี้ไก่แล้วค่ะเริ่มมีสีเทาเข้ามาแทรกแซงสีขาว
ใกล้ละ
ไก่ละเจ้าแหมสองสามวันนี้ก็ให้จะหมดฤดูละ ช่วงนี้เหลือลิตรอันสองร้อยสองร้อยห้าสิบ ช่วงก่อนนี่สี่ร้อยลิตรใหญ่ ซอยแบบนี่เลยค่ะเหมือนลูกจิ้นเลยเนาะ แต่ล้ำ
ก็ยัง ก็ยังมีขาวอยู่นะ
มีเยอะค่ะบางอันบ่ได้ นี่ถือว่านุ่มกับพี่ทิพย์กรุบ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 ใหญ่ได้ที่แล้วเนี่ยโอ้ เติมหัวกะทิเข้าไปเลยเจ้า เราจะเคี่ยวพริกแกงกับหัวกะทิ อันนี้เหลือไว้ผสมน้ำเป็นหางกะทิเจ้า กลนจนแตกแตกมันเจ้าเข้มข้นเลยนี่พริกแกงเขาตำเองมันก็จะหอม ถ้าซื้อสำเร็จหมดก็จะ บ่ค่อยล้ำ คนจนกะทิแตกมันเจ้า อืม นี่ก็ของมากของกันเนาะเบียร์เนาะ เมนูเนี่ย กินกับข้าวสวยฮ้อนๆหรือ ขนมเส้นก็ได้เจ้า เข้มข้นล้านเปอร์เซ็นต์ คนไปเรื่อยๆเจ้า เดี๋ยวมันจะไหม้ จนกะทิแตกมัน ใส่ไก่เจ้า ไก่เมือง ของแท้ก้น โอ้เข้มข้นขนาดนี้ ไก่ซุปเขาก็เอาเห็ดถอบ เอายอดมะพร้าวอ่อนใส่เจ้า ต้นหอมสดๆ ใส่หางกะทิเข้าไปเจ้า ว้าว เร่งไฟเลย โอ้ สีสันมาละ นัวนัวเข้มข้นเลยเจ้า เราก็จะใส่ ยอดมะพร้าว พระเอก ต้องเครื่องหน้าขนาดนี้ เดี๋ยวให้ได้เปลี่ยนหม้อ
เอาเห็ดถอบ
อันที่ถอบเป็นพระเอกอะเนาะ ของแปง
นางเอกคือ
มะพร้าวยอดมะพร้าวอ่อน
ยอดมะพร้าวอ่อน
นี่หน้าเห็ดถอบก็กินเข้าไป
เห็ดถอบกับพระเอกแล้วกัน
จุกๆเลยเจ้า กินแบบ ดู น่ากินขนาด
รอเดือด
เจ้า น้ำเดือดแล้วเจ้า ใส่น้ำตาลปี๊บ ทำเยอะเนาะ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเจ้า รสดีนิดนึงเจ้า ทำเยอะ แล้วก็ น้ำปลา ที่เขาใส่เกลือปะนะ
เบียร์มาละกินมาละ
หอมเนาะ
ครับ
เดี๋ยวชิมดูก่อน ถ้าจางเขาก็ใส่แหม
ก็มีทำอาหารโซนภาคกลางบ้างอะไรบ้างเนาะ
แมน แกงคั่วนี่เขาก็ชอบ
อืม น่าจะลงตัวกับ
เห็ดถอบ <laughs> เจ้าไก่เมือง
ยอดอ่อนมะพร้าวแล้วก็เห็ดถอบนะครับ โอ้สูตรสำเร็จ
เลือดนี่ใส่ปุ๊บไก่สุก เราจะใส่นี่ก่อนละ พริกสีสัน เพิ่มสีสันนิดนึงเจ้า
พริก
พริกชี้ฟ้าแดง ใบมะกรูด เพิ่มความหอมเจ้าใบมะกรูด ตอนนี้หอมขนาดเลย
ท้องลงละ
หม้อเหมือนจะน้อยเจ้า เพราะว่าเครื่องมันเน้นเน้นเกิน นี่
ทำเองก็เครื่องจะเยอะนะครับ
ปัดโทษนะ
โอ
ยั่วๆเล้ย
ยั่วๆครับ กินกันยามแรงฝนตกพรำๆ
โอ้ตับ สองตับเด้อกับเห็ดถอบ วันนี้ไก่ไถ่เคิน เห็ดถอบ อืม
เขาบอกว่ายอดมะพร้าวอ่อนนี่หวานมากครับ
เจ้า เดี๋ยวรอสุกสักก้าม
ช่วงตอนรอแกงสุกครับก็มาอัปเดตห้องครัวครับยังไม่เสร็จนะพอดีช่างหยุดหลายวันอ่ะไหนๆก็ไหนๆก็พา มาเดินชมนิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นห้องครัวโบราณในอดีตที่ครัวคุณเอี้ยงจะทำอาหารตรงนี้บ่อยๆนะครับตอนนี้ทุบหมดแล้วนะ ทุบไปแล้วอ่ะดูข้างใน หลังคาเรียบร้อยแล้วถือว่ากว้างนะครับนี่ ใช้ได้เลย ใส่ประตูละตรงนี้ครับ ก็ ห้องครัวโบราณ ของคุณพ่อสวัสดิ์พ่อครัวคุณเอี้ยงก็ ยังมีอยู่นะนี่มาทำตรงนี้ก่ออยู่ข้างหลังข้างๆนี่เป็นห้องครัวเล็กๆนะครับอันนี้จะเป็นโซนโบราณนะครับ ฝีมือคุณพ่อก็นี่ก่อเองทำเอง ส่วนห้องครัวใหญ่ก็จ้างช่างนะครับเราก็เน้น เซฟต้นทุนนะ จะประมาณนี้เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ สอดแทรกไปในแต่ละคลิปนะครับว่าห้องครัวเราไปถึงไหนแล้วเนาะ อ่ะ ก็เป็นการทุบห้องครัว แล้วก็ รอให้เสร็จก่อนนะครับนี่รอช่างนิดนึง ประมาณนี้
ไก่สุกแล้วเจ้า เติมเลือดไก่เข้าไป หั่นเป็นท่อนๆ โอ้โห นี่
อืม
ตบท้ายด้วยโหระพา อ๋อเข้าไปนะเห็ดถอบเน้น
หอมครับ
ๆมะพร้าวอ่อนเน้นๆ ไก่เน้นๆ เน้นๆทุกอย่าง สุกแล้วเจ้า ตบท้ายด้วยโหระพา
ว้าว
เรียบร้อยหอมสดๆ ถ้าแกงเผ็ดก็จะใส่อันมะเขือเปราะอะไรอย่างเนาะ พริกแกงก็จะต่างกันนิดนึง แต่บางคนก็เอาพริกแกงเนี่ย มาใส่เป็นแกงคั่วคล้ายๆกันเจ้า นี่หอม
หอมหอมทะลุจอ
ล้ำขนาดเลย อ้าว เรียบร้อยแล้ว เห็ดถอบเน้นๆ มาจ้า มาจ้า กินขนมเส้น กับแกงคั่วเปิ้งเปิงเน้อนี่
อืม
ไก่บะเน้นเจ้า เน้นอยู่เน้นอยู่ สามอย่างเลย ตู้เบียร์เฮ้ย เห็ดถอบก็ได้ ไก่ก็ดี หยังก็ดีกิน
มะพร้าวอ่อนอีกเนาะ
แม่น
ของเราอีกแล้วยามเย็น
ไก่เมืองก็ลำ
อืมจำสูตรไปทำกันได้นะครับ
ข้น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 
แต่วัตถุดิบนี้ต้องหา
ต้องหาในตลาดเจ้า
ครับ
นะกินด้วยกันเจ้า
มาแล้วครับ
หมูนี่เอง
อื้อหือ
อ่า เห็ดถอบเห็ดถอบ
ท่ามกลางฝนตก อ่ะ กิน
อืม อืม
อร่อย
อืม เห็ดถอบกับซด
ครับ
ยอดมะพร้าวอ่อนกับซดเจ้า เหมาะฝูงบินตำก็นัก
<laughs> ช่วงนี้ฝนตกก็จะเยอะหน่อย
มาทิพย์ เห็ดถอบนี่
ครับดูใกล้ดูใกล้
ทำอย่างคนได้กินอืม อืม เพิ่มกันเนอะ
ครับ
เอาไว้ทอผัดแกงคั่วนะ เหมาะ
ว้าว ว้าวนี่
ลำใบลำบอดนะ
แปลว่า
คนเมืองลำอร่อย
อร่อยมากๆ
อร่อยมากๆลำคนเหนือมีหลายลำเจ้าลำแต่ลำว่า ลำใบลำบอด ลำขนาด อืม กินยั่วๆทำง่ายต้อนรับหน้าฝน
ครับ ช่วงนี้ก็ข้างหลังครัวเขาเองก็อาจจะรกๆนิดนึงเนาะ
อืม
ช่วงกำลัง <laughs> ต่อเติมก่อสร้างกันอยู่นะครับ
เจ้าจากไปด้วยคำนี้
ครับ
ลองไปทำเนอะ Mix and Match ถูกใจวัยรุ่น
จำสูตรทำเองได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
ชอบกดไลค์กันเนอะ อืม